Vietnam love Thailand. No.
มิตรภาพเกิดจากการต่อราคา เมื่อสาวสวยชาวเวียดนามท่านนี้ได้เดินทางมาเที่ยวเมืองไทย
สวัสดีค่ะ สยามพารากอนหนึ่งสองสามสาม three three people. How much? Three hundred. Oh. One hundred and fifty. Oh, please. Paragon. Vietnam student, no money. โอเค Vietnam love Thailand. No.
โดยนักท่องเที่ยวก็ได้ทักทายพี่คนขับ เป็นภาษาไทยสำเนียงเวียดนาม บอกสวัสดีค่ะ จะไปสยามพารากอนไปกันสามคน พี่คนขับก็บอก สามร้อย บาท ทำเอานักท่องเที่ยวสาวร้องโอ้ my god พร้อมกับต่อราคาลงอีกครึ่งหนึ่ง เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พี่คนขับก็ใจดี say yes พาน้องแว้นไปส่งที่สยามพารากอนถึงที่หมายอย่างสวัสดิภาพ ก่อนที่สาวคนดังกล่าวจะยกมือไหว้ขอบคุณคุณพี่คนขับอีกครั้ง และโพสต์คลิปความประทับใจลงบน ติ๊กต็อก ของเธอเอง
โอเค
โหลหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
Let's go.
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
พร้อมแคปชั่นภาษาเวียดนามที่แปลเป็นไทยแล้วมีใจความว่า ฉันเรียนรู้ทฤษฎีมากมาย ตอนนี้ฉันฝึกฝนแล้วเดาว่าเธอคงมีประสบการณ์เที่ยวเมืองไทยมาก่อนเป็นแน่
One hundred một trăm vẫn còn hơi đắt. No, please, student, student, Vietnamese student, Việt Nam love Thailand. Thailand, land of love, land of smile. Vietnam student young, no money.
ซึ่งใต้โพสต์ของเธอนั้นก็มีคนไทยมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลย บางเมนต์ก็ชมว่าเธอต่อเก่งสุดๆ ขนาดคนไทยยังต่อไม่ได้เลย ระยะทาง ห้า กิโลเมตร สามร้อย บาทโบกมือลาเลยจ้า และอวยพรให้เธอเที่ยวให้สนุก พวกเราคนไทยก็จะไปเที่ยวเวียดนามเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ฉันเพิ่งจะตกหลุมรักเธอ I just wanna บางทีเอาที่มันใจร้ายแบบนี้ฉันก็พูดไม่ออกแต่รู้ว่ามันแค่ดีรอ
นอกจาก ติ๊กต็อก แล้วนักท่องเที่ยวสาวคนนี้ก็ยังได้โพสต์ภาพคู่กับรถตุ๊กๆ และแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญต่างๆ พร้อมกับแคปชั่น Bangkok I love you มากๆ ฉันรักกรุงเทพ เวียดนามรักเมืองไทย ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมากๆ ซึ่งโปรไฟล์ของสาวคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเลย เธอเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังของเวียดนามเลยล่ะค่ะ
It's gonna be a fantastic day for all of us with Maserati.
I went crazy over you. Feels wrong, but it's right, right. Blacked out, no nightlight. Pinked out like fight night. Maxed out on my mind and the price right. Might buy, might bite.